เหรออย่าบอกนะ เล่นซ่อนหากันหรือเปล่า มีจริงสำรวจไปสักพักหนึ่งผมก็เจอไดอารี่ของเด็กผู้ชายคนหนึ่งเขาอยากเป็น
สวัสดีตอนเช้าทุกคนนะครับคนที่เข้ามาใหม่นะโอ้
นักล่าสมบัตินะเขาก็เลยทำเกมล่าสมบัติขึ้นมาไอเด็กที่บอกว่าเขาไปเล่นต่อสู้กับเด็กผู้หญิงข้างบ้านนะครับแล้วแม่
โอ้
โกรธเขาแล้วก็บอกเขาว่าถ้าเกิดงงอะไรวะเขาบอกว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นน่าจะเป็นนักล่าสมบัติที่ดีนะเพราะว่าจะหาสมบัติที่ซ่อนไว้เจอตลอดเลยตอนที่เล่นหาสมบัติกัน
พี่หยองครับผม
ซึ่งเราก็ได้กุญแจมาแล้วครับ แล้วเดชบุญนะเปิดมาเจอหนังสือเคล็ดลับการจัดกระเป๋าทำให้ได้ช่องเก็บของเพิ่มหนึ่งช่อง
เราเจอที่ 101 สิ้นเดือนครับ
พอเริ่มเปิดกล่องไปเรื่อยข้างในก็มีพวกโน้ตแบบอุ้ยหาเจอได้หรอ
มันเป็น spoil เกมครับ เขาเล่นไปด้วยพากไปด้วย
เก่งจังเลย
ชอบแบบแนวออกผจญภัย
หาเจอได้ไงแต่กล่องนี้ก็ยังไม่ใช่สมบัตินะอะไรเงี้ย บางกล่องก็บอกว่าเป็นกับดักพอเปิดปุ๊บโดนหอกทิ่มตายเองสุดท้ายก็เป็นกล่องที่ซ่อนอยู่ในห้องเก็บของนะเปิดมาเจอ
วันนี้เสียงไม่หลบไม่ไหลไม่จางไม่หยองแล้ว
รูปปั้นเจ้าสาวนะครับที่ถูกทิ้งไว้นาน
<laughs> มันก็มีบ้างแหละครับ
เอาไปทำอะไรไม่รู้แต่เก็บไปก่อนไม่มีอะไรหรอก ก็มีแค่รูปปั้น ครับผมทุกคน นี่ไงตรงนี้เลยในรูปบอกเลยเป๊ะๆมันวงไว้แถวๆนี่หรอรูปปั้นเจอแล้วรูปปั้นจีซูครับ อ๋อเอาไอ้ตุ๊กตาเจ้าสาวเมื่อกี้มาวางเอาไว้ครับทุกคน แล้วก็แสดงว่านี่อันแรก
ตอนนี้ยังไป
อ้าวเหลืออีกสี่ถ้าถวายครบเราได้ดาบศักดิ์สิทธิ์
กับงานวงทุกงานอยู่นะครับ ยังไม่มีงานอะไรที่ต้องลา
ฉันอิจฉาเธอจริงๆนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะเป็นเธอ ต้องบอกเลยนะ
ปีนี้มีแต่พ่อ
ทำไมต้องเป็นนางด้วยมีตั้งหลายคน นี่ อย่าพูดเดี๋ยวมีคนได้ยิน
คิวละครเยอะแน่นเลย
อันนี้คำพูดเปลี่ยนไปอันนี้น่าจะพูดถึงเราเนี่ย เรากำลังจะโดนจับแต่งงานกับไอ้นี่โคโตยุกินะครับก็เลยแบบเขาก็นินทากันว่าเอ้ยโอ้โหทำไมต้องเป็นฮินาโกะไหนๆก็ไหนๆผมมีเรื่องจะถาม
เติมไฟอ่ะ รอเจอที่อุบลครับ
เนี่ย เขียนว่าอะไรครับ ถามไปงั้นแหละไม่ต้องตอบหรอกอันนี้ด้วยเขียนว่าอะไร อันนี้
กทมน่าจะ
ไม่ต้องตอบในที่ถามเฉยๆไหนดูป้ายคนหาซิยังเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่ายังเป็นมายุมิเหมือนเดิมนะครับใส่ชุดเดิมเลย
เริ่มจากวันที่ไม่วันที่ 10 ก็วันที่ 11ขึ้นไปใหม่อยู่
ในที่สุดก็เดินมาเจอ ชูรสอันแน่จะวางยาหรือเปล่า cutscene ยังเหมือนเดิมนะฮะยังไม่มีอะไรเปลี่ยน ยกเว้นชุดเราบอกมาแล้วทุกคนเตรียมวิ่ง เร็วๆ เอ๊ะนี่นะ นี่แล้วมันเจ็บตรงนี้นี่เองก็เลยต้องกินยาสินะนี่คือซีนแรกที่เราโดนควักยามากินทุกคนซึ่งวันนี้
น้องพัฒนาขึ้นมาร้องเพลงให้ 80เลยนะครับขอบคุณครับ
จะไม่มีอีกแล้ว ยาที่บักชูมันให้เรามา โอ้มันเจ็บขนาดนั้นลงกันเกือบจะหมดหลอดแล้วเลือด
มีงานโดดมีนบุรี
ดิฉันจะไม่ยอมผิดพลาดเป็นครั้งที่สองในแคปซูลบ้าบออะไรให้มัน10
ลำปลายมาศ
เม็ดนะส่วนผสมของยาอะไรก็ไม่รู้
ชิวๆครับระดับระเบียบที่ชิวๆหมดแล้ว
คาคามูระอุนิสกะทิ้งเลยแล้วกันไป
ดีที่มันมีว่างเดินทางไปอุตรดิตถ์
เรากินอาราเล่เราก็อยู่รอดได้เด้อไม่ต้องกินหรอกยาเยอะอะไรน่ะ
กับเดินทางกลับ ที่มันว่าง
วะนี่กินอาราเล่เอาเฮ้ย
อู้ทำไม ถ้าไม่ว่างเดินทางนะ
ให้โทษแป๊บตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอโอ้โห
นอนผมนอนแบบ
พอกันทีกับการวิ่งหนีใช่ปะ
ซ้อมนอนอ่ะ
นี่ซอมบี้ตัวแรก คือปกติมันจะเป็น cutscene ไหม ไม่คัดแล้วเหรอเฮ้ยโอ้โหนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกินเกินเกิน นี่ไง ต้นเกมทำไว้เยอะรอบที่แล้วอ่ะ ไว้เยอะนะ
300โลมา 3วันละ
โดนซะ อะไรอะไร
เนี่ย
วันนี้กู
ทำไม
ไปแล้ว
ทำไมไม่เล่นหนองคายแล้วนครพนมอะไรอย่างเงี้ย
โดน จงตายไปซะเนี่ยแต่ที่สำคัญคือวิทยุครับ ผมว่าวิทยุมันต้องมีเนื้อหาใหม่แน่ๆแล้วก็พวกวิทยุที่ไม่เคยมีเสียงอ่ะมันน่าจะมีขึ้นมา สะพานมาก
ตอนไปหนองคายพ่อก็ไล่ให้ไปนอนที่ไปนอนจะได้ขับรถช่วยพ่อสรุปคือ
โกวะ พังแล้วครับ ขอย้ำ สะพานมาโกวะ ถูกโจมตีโดยวัตถุแปลกประหลาด
นอนแบบ